ไปเริ่มใหม่โอ้ รอดูคลิปหน้าครับผมฝากด้วยเด้อ
ถ่าย ต่างนะครับเนี่ย ถ่ายลุงพลให้ป้าแตน
คลิปนี้ก็ช่วยดู ปีนขึ้นไปยังบัดนี้ บ่าวมืดนะคะ ขึ้นไปบนหลังคา เกิดอะไรขึ้น อามูกถ้าเมื่อวานนี้ได้เสมอ อยู่กระตาประดา มันแดด
อย่าไม้ลงหน่อยเนี่ยไม้ลง ยอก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 
มืด
ย่าจะอยู่ไหนก็ไม่พลาดสักช็อตเลยเนาะเนี่ย
ลื้อทำไม ลื้อทำไมนี่
เขาหูเขาตาหรือถึงนี่
ลื้อเห็นหยัง บ่
ว่าเขาหูเขาตาว่าลือถึง
มาเข้าหูเข้าตาแล้วลื้อทิม ป้าดลื้อเห็นหยังมันงามแล้ว มันสวยแล้ว
แต่มันงามแล้วเขาเจ้าก็บ่ลื้อดอก
มันงามแล้วเด้
มันบ่งาม
มันเป็นจังได
มันเป็นจังซี่ล่ะ ก็เลยลื้อ
มันก็เลยได้ลื้อ
เออ
โอ
ดูแล้วมันไม่เข้าหูเข้าตาก็เลยลื้อ
้ ก็เลยลื้ออ่าหนึ่งสองสามยก ไปแล้ว
หอดปะ
อืม บ่ฮ้อนดอกกันยังว่าโมก กันว่าโมกตัวน่ะอยู่อันโมกอันนั้นน่ะอยู่กับตาประดานั่นล่ะวะ
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนบ่บ่ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เก็บเสื้อกระตานะกันแล้วว่าอ้าวโมกเท่า
มีน็อตแกะปะ
เอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
น้ำมันนั้นหมดแล้วเหรอลุง
น้ำเลย
น้ำซื้อมากี่แพ็ควันนั้นที่พี่
น้ำมาเลย
หมดแล้วน้ำน้ำน้ำมันดำ เอาไปเมื่อวานนี่เด็กเกี่ยวข้าวนะ
น้ำเปล่าหรือน้ำอะไร
นั่นไงเนี่ยเนี่ยเลยนี่ทุกคนนี่นักเจ๊โกนี่
เมื่อกี้โกถามมาน้ำอะไรน้ำเปล่า
น้ำละน้ำดำนี่ละนั่นน่ะนะนี่นายโกนี่ ยังเหลืออยู่คนนึงเต้าหน้าเจ้าหน่ะนั่นละ
ใน
โอ้ยเหลืออยู่ยัง
ของเพ่อ
แกก็เต็มหนึ่ง
ยังอันนี้น้ำ เป๊ปซี่เหลือเป็นโหลนู่นน่ะ
ขาดแต่น้ำเหลืองเลยนี่นะ
แน่เลิกไปเลย ขาดแต่น้ำเหลืองบ่
โกถามมาน้ำเปล่าอ่ะน่ะ
บ่
น้ำเปล่าจะไปซื้อมาน้ำเปล่าเรายกมาแต่บ้านในร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ
อืม นึกว่าหาทามหาน้ำโคก
น้ำเปล่าเอามาใส่ตู้เย็นไปกินก็ได้ให้ย่าชี้ไปเอามา
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อยเอามา
แผนกแม่ครัวแผนกเตรียมตาเตรียม น้ำลูกชายไม่มีกินเอามาให้แม่เอามาให้กินเด้อแม่เด้อ
จ้า
มีผลมงผลไม้กะครับหั่นมาให้กินแน่ ผมเป็นไปนอนแต่เว้นหลาย
เออหมึกแตงโมยังเป็นถาดฝาเสื้อแช่เย็นไว้น่ะ
เออ
บ่
เอามาให้กินแน่แม่ครัวน่ะหูจักเฮ็ดงานได้ไหม
แล้วยังเอามา
มันมาไปหานอนเว้นลงคลิปแบบนอนเว้น
เขาจะไม่หวังนะแต่เขามาถูซาร่ามันนี่ขี้เขี้ยมเต็มกองเลยดิมาเศร้านี่ก็ได้
จบครบสิบคลิปแต่บ่ได้กินข้าว
พยายามนะกัน ว้าวได้บาดนี้ก็ว่า
อืมเอา อ่า มือเศร้าเลยนะลุง
เดี๋ยวแม่ครัวแม่ครัว
มือเศร้านี่นะตื่นมานะคอยมาเกี่ยวเขา เจ้าผ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวเข้าแล้วแล้วก็ มามานึ่งข้าวมานึ่งข้าวแล้วก็ล้างจานล้างจาน <laughs> ค่อยเกตโคกปลาดุกแล้วก็มันไม่ได้พักแล้วก็ไปตลาดบ้านโมง
เพื่อ
เข้าใจ นั่น
สมัยสาวๆ
ไม่ต้องนอน
สมัยสาวๆอยู่กับ
อยู่ว่าจังได
อยู่กับพ่อใหญ่เขาว่าจังได๋ซั่นน่ะ
ฮะ
บ่แม่นสิได้กินข้าวเที่ยงบ่ยามเกี่ยวข้าวเลย
ผ้าว้าวกันก็ตื่นแต่เช้าอยู่
อืมบ่ว่ายามจะลงเกี่ยวข้าวน่ะ
กันไปตลาดมื้อเช้าเนี่ยมันบ่ได้หยัง เออเอาสลิกติกับเว้าเอาไป เอาแม่ <laughs> หมูเด้ง หมูเด้ง
เอาเอาแผ่นเอาแผ่นอะไรมาเดี๋ยวหรอบ่
บ่แล้วแกะมันเบิดก่อน
ฮะ
แกะมันเบิด
เอาแกะมาเลยก็สิเอาวางซ่อนไหมมันจะเดี๋ยวของเจ้าบ่ต้องได้แผ่นในและข้างหลัง
ไว้สบายมีตัวเดียวนี่เดี๋ยวแกะอะไรเอาไปเบิดเดี๋ยวค่อยไปยิงข้างใน
ฮะ บอกทางในพร้อมนี่ว่า
มาเดียวที่หลังเดียวกัน
ผู้ใดยิงทางในไว้นั่น
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่วะ
ผมงอก
<laughs> นั่น
ผมงอก
นั่น ผมงอก
กันบ่ ยิงบ่ แน่น่ะไม่กันนะไปยิงเอา
เออสิมีแต่เจ้าแล้วเฮ็ดนะบ่มีคนอื่นเฮ็ดดอก
เออ มันต้องมีได้นี่นะ
<laughs>
อืมแต่บ่ได้เฮ็ดน้ำได้
โอ้แต่เดี๋ยวมันจะฝีมือกันก็จะมีค่ายเอาเอง
ภายนอกภายในอีก
ฝีมือกันก็จะค่ายเอาเอง
อ่าอ่ะ
สบายมีตัวเดียว ไปไล่แกนอ่อนเบิดกันไปจะลงทีละแผ่น
ที่ลงดิตาเพนเอาไปลูกเอ้ย ห่อไป
เก็บเอาไว้ก่อนทำวันลาก่อน นอนเป็นสาก่อนเดือคนขี้ข้าน ไอ้คนขยันเขาขึ้นก่อน
<laughs> ให้คนขยันขึ้นก่อนอันนี้บ่เสื้อเขียวนี่ว่ะ
คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย
เออ
คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบายว่ะ
เกลียดที่ไหน
เออดูไว้ตกใจเบิด
คนดูนี่อยู่ไสกระทบ
ใจกับเมื่อย
แมน
ใจก็ลำบาก
แมนลำบากอีหลีได้อลุงเอ้ย ลำบากตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะลุงเนาะ
เออปีนไหม ปล่อยแล้วปีนมันจะมานั่ง
ยินแล้วพาดูข่อยนอนเว้นแหน่
<laughs>
อ่ะจ้า
ฮะ
รู้หรือยัง
รู้แล้ว
เราทำอะไร
ว่าผ้าผ้าลูกอันนี้บ่
อ่า
เขาบอกว่ารื้อ
นั่นแหละรื้อทำไมเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่ามันไม่สวยงาม เขาว่าคือมันงามแล้ว บ่สวยแล้วเขาจึงรื้อเพิ่นว่าเออก็เลยอ่ะรอรอดูต่อไป ว่า อ่าอะไรนะก่อกวนการสร้าง
มันหนาเลย
จะทำวางแผนต่ออะไรต่อไป
หายิงกันทั้งนั้นสิ
ข่อยบ่อยู่
ว่า
หมอนไป
เออแมน โอ้ยบ่ซ้ำสร้างมืดซ้ำเนาะมืดเนาะ มันได้ลื้อมืดเอ้ยโอดเอาลูกเอ้ย
แกะออกมายาก
ลื้อออก
รื้อออกแล้วเฮ็ดใหม่
<laughs> ลื้อออกทำใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเอาน้ำมาให้กินกันเด้อ
น้ำบ่ต้องอย่าเพิ่งไป
เอายัง เอาก็ยังว่าอยากน้ำก็สิไปเอาน้ำเย็นมาให้ตัว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวครบแปดนาทีที่นี้อีกล่ะ
ให้ ดูที่นาด้วยนะคะ
อ่าแม่
โอ้ยกะสิไปเบิ่งอันขั้วกันย่านซี่ขาเขา
อ่า บ่มีหมวกบ่มืดเอาหมวกใบใหญ่บ่
ลงคลิป
เอามาให้มันแน่อยู่ใส
เออหมวกใบใหญ่ๆน่ะมันแดดร้อนโพดนี่
อยู่สิเด้อมุ่งไปไงอยู่สิเด้อ
หมวกหมวกลุงแล้วเกี่ยวข้าวอยู่เมื่อวานนี่ เยอะ
บอกระด้าก็ได้
อ่ะธรรมดาก็ถือ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาให้เด้อแดดแห้งโพดกระดอ
ถ้าบ่ใส่หมวกถ้ามันร้อนน่ะเขาจะได้รีบเฮ็ดรีบหนี
เอาหมวกเจ้าเมื่อวานนี่เด้
รีบเสร็จ
เสือเสือ
หมวกมันกี่กรุ๊ปนั่นน่ะ
เสือ อันนั้นเสือ
เวลาทำงานเขาไม่ใส่หรอก เขาเขาจะใส่เวลาเดินไปเที่ยวนน
มันแดด โอ้ยมันแดดโพด
ถ้ามีหมวกมีร่มมันจะช้าทำงาน ถ้าไม่มีแล้วร้อนเราต้องทำให้เสร็จไว
เออ
ตากแดดมันเอาซะนะ ต้องหมวมันเด้อน้ำขึ้นสูงนะ
เอ้ ย
นอนสบายเนาะมัน
ผ่าแล้วอ่ะ
ไม่ ไปอยู่ร่มอยู่ร่ม ไปมืดอยู่ร่มก่อน
สบายกันเลย แต่ก็เลย บ้านมันนี่ได้สบายไม่นี่นะ
ธรรมดาคนขี้คร้านนี่
จะถามว่าแกะหลังคาทำไมนะฝากติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม
อยากลำบาก
คลิปนี้ก็ยาวๆนะ
อุ้ย หลายหาวเลยเนี่ยสามสี่หาวแล้ว
หลายน็อตก็ได้ มีหลายคนน็อตน็อตมีหลาย เนี่ย น็อตเนี่ยสองตัวเลยเนี่ย เอ้าแล้วนี่ก็สองตัวอีกนี่ เอ้าผมเพิ่งรู้นะเนี่ย น็อตมันงอกเองได้ มันเลี้ยงมามันงอกมันสองตัว
โอ้เย็น
ไม่ไม่ไม่สุดพี่ ตรงนี้ไม่เย็นที่สุด
ไม่เย็นปะ
ในร้านกาแฟเย็นมันนี่
โอ้ถูกต้อง
ทำไมต้องรื้อ
อะไรนะ เอ่อมันมันต่ำเกินไปฮะผมว่า มันมันแบบมันแคบด้วย เวลา จอดเนี่ยมันด้านหน้า ดังขึ้น